จัดโปรโมชั่นตามเทศกาลช่วยเพิ่มยอดขายสวัสดีค่ะ Mc Kaowfang ค่ะ นี่นะคะจะแนะนำเป็นไอเดียเนาะเผื่อบางคนที่อาจจะคิดไอเดียโปรโมชั่นไม่ออกนะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเชื้อไวรัสใช่ไหมคะเราก็สามารถจัดโปรโมชั่นแมสนะคะควบคู่กันกับตัวทิชชู่เปียกเนี่ยค่ะให้ลูกค้ากดซื้อได้ หรือถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ หรือว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถจัดโปรโมชั่นแบบพัดลมนะคะ ควบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถที่จะมา mix ได้เลย หรือว่าอย่างล่าสุดที่ผ่านมาเทศกาลสงกรานต์นะคะ ถ้าบางร้านนะที่ขายสกินแคร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเอาตัวกันแดดนะคะ มาจัดควบคู่กันกับตัวครีมที่เอาไว้กู้ผิวหลังสงกรานต์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น trick นะคะในการแบบคิดไอเดียจัดโปรโมชั่นนะถ้าร้านค้าไหนนะคะ ที่แบบว่าอาจจะคิดไม่ออกว่าโปรโมชั่นไหนที่จะช่วยเพิ่มยอดขายในช่วงนี้ดีที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเราก็เอาโปรโมชั่นนะคะ ตัวสินค้าที่มีในร้านที่เกี่ยวข้องสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ หรือฤดูกาลนะคะ หรือเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะ มาจัดได้ลูกค้าก็จะให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะจัดโปรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะจัดโปรโมชั่นนะคะแฟลชทรง flash sale ในไลฟ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถือว่าเป็นไอเดียนะคะโปรโมชั่นตามแบบเทศกาลเนาะหรือว่าสถานการณ์ในช่วงนั้นก็จะช่วยเพิ่มยอดขายได้ดีขึ้นด้วยนะคะหรือเป็นเซตลูกค้าจะได้รู้สึกว่าคุ้มนะคะ หรือจะซื้อฝากแบบเป็นของขวัญอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ